ผมไม่เชื่อในความรักและไม่มีเหตุผลใดที่ผมควรเชื่อ คิมหันชายหนุ่มวัย 35 ปีนักธุรกิจหนุ่ม ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตเขาเป็นคนเย็นชาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและไม่เคยให้ความสนใจในเรื่องของความรักแม้แต่คนใกล้ชิดก็รู้ดีว่า เขาเป็นคนยึดมั่นในเหตุผลไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆในวันที่ท้องฟ้าครึ้มฝนเขาได้พบกับพิมพ์ดาวเด็กสาววัย 23 ปีผู้ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในบริษัทของเขาเธอเป็นคนร่าเริงมีความฝันและความมุ่งมั่นที่มองโลกในแง่ดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความใสซื่อและจริงใจของเธอเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับคิมหันอย่างสิ้นเชิง พี่คิมคะวันนี้ฝนตกหนักมากเลยแต่หนูก็ยังคิดว่ามันมีความสวยงามอยู่ดีนะคะพิมพ์ดาวกล่าวพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง คิมหันเหลือบมองเธอเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคำพูดออกมาด้วยเสียงเย็นชาฝนก็แค่ฝนไม่เห็นต้องมองอะไรลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ในใจลึกๆของเขาความคิดหนึ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อได้ยินคำพูดของเธอเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงสามารถมองเห็นความงามในสิ่งที่เขาเคยมองข้ามไปนานแสนนานความร่าเริงของพิมพ์ดาวช่างขัดแย้งกับโลกที่หมุนรอบความเย็นชาของเขา วันเวลาผ่านไปพิมพ์ดาวเริ่มเข้ามาใกล้ชิดกับเขามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันหรือการพูดคุยกันเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าความจริงใจและความบริสุทธิ์ของเธอนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนความอบอุ่นของเธอค่อยๆสะท้อนเข้ามาในหัวใจที่แข็งกระด้างของเขา ในช่วงเวลาหนึ่งพิมพ์ดาวได้เผชิญกับปัญหาส่วนตัวที่ทำให้เธอท้อแท้แต่เธอยังคงยิ้มและให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ ชีวิตมีช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะพี่คิมแต่ถ้าเราผ่านมันไปได้เราจะเก่งขึ้น คำพูดของเธอสะกิดหัวใจของคิมหันเขาเริ่มคิดทบทวนถึงความรู้สึกที่เขามีต่อพิมพ์ดาวเขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่ดูอ่อนแอว่าเขากลับมีพลังใจที่เข้มแข็งอย่างไม่น่าเชื่อ และในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อมาก่อน ความรัก เขารู้ตัวดีว่าการที่เขาหลงรักพิมพ์ดาวนั้น อาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนความแตกต่างของวัยและความแตกต่างของแนวคิดชีวิตทำให้เขากลัวว่าเธอจะไม่ยอมรับเขาแต่ในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะเปิดใจ พิมพ์ดาวพี่ไม่เคยเชื่อในความรักเลยจนกระทั่งพี่ได้พบกับเธอคิมหันสารภาพออกมาด้วยความจริงใจ พิมพ์ดาวมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนพี่คิมหนูรู้ค่ะว่าพี่เป็นคนที่มีอะไรในใจเยอะแต่หนูเชื่อว่าทุกคนมีความรักอยู่ในหัวใจค่ะพี่แค่ต้องให้เวลากับตัวเอง ทั้งสองคนยิ้มให้กันความเย็นชาของคิมหันเริ่มละลายหายไปทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนใต้ความเย็นชาเขาพบหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักที่พร้อมจะเติบโตเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างคิมหันและพิมพ์ดาวค่อยๆพัฒนาแม้ทั้งคู่จะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกต่อกันอย่างชัดเจน แต่ในทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งสองต่างสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจ วันหนึ่งคิมหันได้รับข่าวที่ไม่คาดคิดมีแผนการขยายธุรกิจที่ต้องการให้เขาย้ายไปทำงานต่างประเทศเป็นเวลานานการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเพราะนอกจากจะต้องจากงานและเพื่อนร่วมงานที่รักแล้วยังมีพิมพ์ดาวที่เขาไม่อยากจะจากไป ในค่ำคืนหนึ่งก่อนที่เขาจะต้องเดินทางคิมหัน นั่งอยู่ที่ห้องทำงานส่วนตัวมองออกไปนอกหน้าต่างที่มองเห็นวิวของเมืองใหญ่ท้องฟ้ามืดมนเหมือนหัวใจของเขามีความรู้สึกที่กดดันและสับสนเขารู้ว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเขาอาจเสียโอกาสที่จะบอกความจริงกับพิมพ์ดาว เขาตัดสินใจโทรหาพิมพ์ดาวเพื่อขอพบเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินทาง พิมพ์ดาวพี่มีเรื่องอยากบอกพรุ่งนี้พี่ต้องเดินทางไปต่างประเทศและอาจไม่ได้กลับมาอีกนานเขาพูดเสียงแผ่ว พิมพ์ดาวเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่นิ่งแต่เจือความเศร้าพี่คิมหนูดีใจนะคะที่ได้รู้จักพี่ถึงแม้ว่าจะมีเวลาไม่มากแต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีความหมาย คิมหันรู้สึกเหมือนถูกบางอย่างทิ่มแทงหัวใจเขาตระหนักว่าตนไม่สามารถทิ้งเธอไปโดยที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกของตัวเอง พิมพ์ดาวพี่ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดพี่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนพี่คิดว่าพี่หลงรักเธอ พิมพ์ดาวนิ่งไปชั่วขณะดวงตาของเธอสบกับเขาและมีความรู้สึกอันอบอุ่นแผ่กระจายอยู่ในอากาศ พี่คิมหนูเองก็รักพี่ค่ะแต่หนูไม่เคยกล้าพอที่จะบอกออกไป เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นนิดๆแต่แฝงไปด้วยความมั่นคง คิมหันรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างสาดส่องในหัวใจของเขาเป็นครั้งแรกเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเขาไม่อยากเสียโอกาสนี้ไป พิมพ์ดาวถ้าพี่จะต้องไปพี่อยากให้เธอรู้ว่าพี่จะกลับมาเสมอพี่จะไม่ปล่อยให้ความรักนี้หายไปไหน ทั้งสองสบตากันในความเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจคิมหันตัดสินใจอย่างมั่นใจว่า เขาจะสู้เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แม้จะมีระยะทางเป็นอุปสรรค หนูจะรอพี่ค่ะไม่ว่าพี่จะไปนานแค่ไหนหนูเชื่อว่าความรักจะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ คืนนั้นผ่านไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งสองไม่เคยสัมผัสมาก่อนทั้งความอบอุ่นและความหวังในความรักที่เบ่งบานคิมหันออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและพิมพ์ดาวเองก็ยังคงเฝ้ารอเขากลับมาด้วยความหวังและความมั่นคงในหัวใจ